ใครไปเดินเล่นกับแม่ ใครไปเดินเล่นกับแม่ ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วสวนสนาม ไป แม่พาออกไปเที่ยว นอกบ้านวันๆอุดอู้อยู่แต่ในห้อง มาเร็ว <laughs> กลัวแป้งร่ำ น้องกลัว เคยโดนเหยียบครั้งเดียวก็กลัวเลย แป้งร่ำมาเหยียบน้อง แป้งร่ำเหยียบน้อง น้องกลัวเลยน่ะ โดนแป้งร่ำ เหยียบครั้งเดียวนะคะ แป้งร่ำเผลอถอยเหยียบครั้งเดียว หลาบจำเลยไม่กล้าเข้าใกล้เลยทีเนี้ย ไป พ่อให้กินลำและกินลำกับหัวหารและแป้งร่ำอ่ะ โอ้ แหนแดงเต็มเลย อันนี้พ่อ เอามาให้ปลากินนะเนี่ย แหนแดงเนี่ย ปลาก็ชอบหอยก็ชอบนะคะ พวกปลากินพืชแล้วก็หอยเชอรี่พวกนี้เขาชอบกินแหนแดงกัน พ่อก็เลี้ยงไว้ เอาไว้เลี้ยงปลา เสียงออมเงินอยากออกเที่ยว อุ้ยบัวสีนี้สวยมากเลยนะคะ สีบานเย็นฉ่ำๆนะคะ สวยมาก บัวหลวงเวลาบานนี่บอก หืม สวยงามเชียว เสียงพี่ออมเงิน เสียงพี่ออมเงินอยากออกเที่ยว เอาเข้าบ้าน พ่อเอาเข้าบ้านแล้วไม่ให้ออกแล้ว มันแฉะ ว่าน่ะ มันแฉะ มันแฉะ พ่อไม่ให้ออก มันแฉะ พา เอฟ ซี ไปดูบัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ที่ น้องมนปลูกไว้ ปลูกไว้นานแล้ว มันเพิ่งจะขึ้นมาแล้ว น้องมนเห็นต้นมันสวยมากเลยอ่ะ โอ้ ต้นสวยมากเลยนะคะ สวยงามมาก เราต้องมาตัดใบมะพร้าวใบนี้ออก มันบังนะคะ บัวสวรรค์นะคะ คนอื่นเรียกอะไรน้องมนก็ไม่ทราบชื่อนะ แต่น้องมนก็เรียกบัวสวรรค์ตามเขาแหละ เพราะว่าคนขายเขาเรียกบัวสวรรค์น้องมนก็เรียกตาม ขึ้นทุกต้นแล้วทุกหัวแล้วนะคะ เมื่อเดือนก่อนนี่ยังไม่โผล่เลย อันนี้ขึ้นครบแล้วหมดทุกหัวแล้ว โอ้ อันนี้ออกดอกนะคะ อันนี้ออกช่อดอกแล้ว นี่นะคะ ออกช่อดอกสีชมพูนะคะ กำลังสวยเลย ดอกคล้ายๆดอกกระเจียวนะคะ โอ้ อันนี้น่าจะออกนานแล้วเนี่ย น่าจะออกนานแล้วเนี่ย น่าจะบานนานแล้วนะคะ บานสวยเลยนะคะ อันนี้สีขาวอมชมพู นะคะ ใบเขาจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใบจะมี อ่า สีชมพูนะคะ ตรงกลาง อันนี้ไม่มีใบจะไม่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้ดอกสีชมพูเข้มเลย สีชมพูเข้ม อันนี้ขาวอมชมพู โอ้ มันขึ้นหมดทุกหัวแล้วเนี่ย ทีแรกนึกว่ามันจะไม่ขึ้นซะแล้วนะคะ อันนี้ต้องถอนทิ้งเนี่ย มันยาวไปถึงไหนมันก็ พันไปถึงนั่นเลยไอ้พวกไม้เครือ อืม นี่นะคะ ไอ้ที่ปักไว้นี่ก็คือชื่อมัน ชื่อของบัวสวรรค์ กลัวจำชื่อไม่ได้ อุ้ยนี่ต้นงามเชียว แต่ยังไม่มีดอก อย่างงามเลยต้นมันอะ ไป พี่ไผ่ทอง เดินลูก เดินแล้ว พี่ไผ่ทองเดิน นี่รากมันอยู่ไหนเนี่ย ต้องดึงออก ไม่งั้นมันจะ พันยาวไปทั่วเลย อืม ไม่ต้องรดน้ำเลยปีนี้ น้ำชุ่มฉ่ำมาก โอ้ อันนี้ก็ต้นสวย อันนี้ก็ต้นงามแล้วเนี่ย อย่างงามเลย แต่ยังไม่มีดอก นี่ก็ต้น นะคะ รอชม พาลูกๆออกมาลาดตระเวน ไป ไป พี่ไผ่ทอง เดินมาทางนี้ลูก มาเร็ว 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 เหยียบทิ้งเลยต้นดอกไม้เนี่ยลูก โอ้ย ผักหวานยังมีชีวิตอยู่นะ อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนนะ รอให้โตก่อน มา พี่ไผ่ทองมาลูก โอ้มาอ่างนี้ก็ บัวนี่งามงาม <laughs> บัวหลวงสีขาว พี่ไผ่ทองมาแล้ว อึ๊บโอ้ย มะพร้าวนะคะชุ่มน้ำดินชุ่มน้ำมาเร็วมาเร็ว สองตัวอยู่ไหน ทองนาคมีโชค มาเร็วมาเร็ว แม่พามาลาดตระเวน อุ้ยต้นอันนี้มันคืออะไรทำไมมันขึ้นเยอะจังเลย ไอ้ต้นเครือๆนี้ เกิดทุกที่เลยไม่รู้ต้นอะไร ถอนทิ้งก็ไม่รู้จักหมดสักที ถอนทิ้งยังไงก็ไม่หมด ถอนไปเถอะนี่ ถอนยังไงก็ไม่หมด มันก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยเลย ไม่รู้ต้นอะไร เนี่ยอันนี้ก็บัวสวรรค์ หลากสีนะคะ ขึ้นหมดแล้วทุกต้นแล้วขึ้นครบหมดแล้ว รอชมแต่ดอก รอชมว่าดอกของเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ขึ้นครบแล้ว ปลูกไม่ขึ้นอยู่อย่างเดียวก็คือทานตะวันน่ะ ดอกทานตะวันไม่รู้เป็นไรปลูกกี่ที ปลูกกี่รอบก็ไม่ขึ้นดอกทานตะวันเนี่ยไม่รู้เป็นไรงอกแล้วขึ้นแล้วก็ไม่โต พองอกแล้วเนี่ยใบเขาก็จะเปื่อยจะเน่าไปเลยทานตะวันเนี่ยปลูกปลูกไม่ขึ้นเหมือนอย่างอื่นอย่างอื่นนี่ปลูกขึ้นนะคะ นี่งอกหมดแล้วเนี่ย งอกหมดแล้วนะคะ งอกหมดทุกหัวแล้วบัวสวรรค์ นี่คือทานตะวันเนี่ย นี่คือทานตะวันของพี่โปโป้เนี่ยเนี่ยมันขึ้นแค่นี้มันไม่โตให้เลยเนี่ย ไม่ยอมโต ส่วนข้างใน ส่วนข้างในโน้นที่ปลูกไว้เที่ยวก่อนนู่นน่ะมันก็ไม่ขึ้นได้มัน มันขึ้นมันงอกขึ้นมาแล้วมันก็หายไปนะคะมันไม่โต มันไม่โตให้เลยทานตะวันอะ ปลูกใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้ยหญ้าหวานแป้งร่ำงามมากพรุ่งนี้ ต้องบอกให้พ่อมาตัดไปให้แป้งร่ำกินแล้วเนี่ยเยอะแล้ว หญ้าหวานเยอะแล้ว สนุกแล้วทีเนี้ยสามสหาย ชมดอก อีกหน่อยนะคะ อีกไม่เกินนี่แหละ สองอาทิตย์ก็จะได้ชมบัวสวรรค์มันออกดอกเยอะๆแล้ว วันนี้เห็นแค่ดอกเดียวก็สวยงามมาก นี่หญ้าหวานเยอะแล้ว ถ้าให้แป้งร่ำมากินเองแป้งร่ำไม่กินนะคะ ต้องให้พ่อมาตัดให้ ตัดให้ไปกิน แป้งร่ำถึงจะกิน ถ้าพามาเดินกินเองเนี่ยไม่ยอมกิน เดินผ่านเฉย นี่ต้นเงาะนะคะ เงาะ เงาะโรงเรียนนาสาร ที่อื่นเขาออกดอกออกผลแล้วเนี่ย ตรงนี้ทำไมยังไม่ออกเลยเนี่ย แต่ต้นมันก็ยังเล็กอยู่อะค่ะ ไปลูก มาแล้ว มาแล้ว มามามา พวกไม้เครือเนี่ย คือถอนทิ้งประจำมันก็ขึ้น ถอนทิ้งตลอด มันขึ้นเอง ว่ามันมีหนามด้วยนะเนี่ย โอ้ยปักมือ มันมีหนามด้วย มันจะพันไปทั่วเลยอะ ถ้ามันได้ขึ้นตรงไหนเนี่ย มันก็เลยต้องกำจัดมัน ถอนรากถอนโคลนเลย ไม่ให้มันมีชีวิตอยู่รอด ไม่เป็นไร เอารากมันขึ้นแล้วก็จบ มาเร็วพี่ไผ่ทองมา ไผ่ทองเอ้ย มีโชคอยู่ไหน มีโชค มีโชคมา มาเร็ว มีโชค ทางโน้นเป็นป่าดงดิบแล้ว เป็นป่าดงดิบแล้วทางโน้น ไป มาเร็วมาเร็วทองนาคมาลูกมา ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็ว นานๆทีได้ลาดตระเวนทีนี่โอ้ย สนุกสนานเชียวไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ <coughs> ไปแล้วนะกลับแล้วนะมาแล้วมาแล้ว มะม่วงโดนแมลงกินยอด เลยไม่รู้จักโตเลยแมลงกิน โอ้ยอะโวคาโด ปีหน้าจะออกผลไหมเนาะ อุ้ยหักแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยมันหนักอ่ะ มันหนักจนมันหักเลย ทำไงดี อู้ โอ้ มันแก่หรือยังเนี่ย มันแก่หรือยังไม่แก่ ยังไม่แก่ ไม้หัก ไม้ยูคามันไม่ทนเอาซะเลยหักแล้ว หักแล้ว ทำไง มันต้องใช้โครงเหล็กแล้วเนี่ย มันต้องใช้โครงเหล็กนะ โอ้ยสงสาร สงสารไอ้ต้นสวรส เราจะรื้อยังไงสวรสมันเลื้อยแล้วอ่ะ สวรสมันเลื้อยแล้ว ต้องรื้อยังไงเนี่ย เอาเหล็กดาม เอาเหล็กดาม เครือสวรสไว้ โอ้ยเนาะสงสารเครือสวรสมากเลย โอ้ มันหนักไอ้นี่นี่เอง ข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้เออนี่จับมือไปแล้วเด้ ไปเข้าบ้านไป มาเร็ว มามามีโชคมาเร็ว โอ้ย ถอนหญ้าไม่ทันหญ้าขึ้นเยอะมาเร็วมาเร็ว เข้าบ้าน ทำไม่ทันจริงๆนะคะมันขึ้นเยอะมากเลยอะ แป๊บเดียวนะมันขึ้นแบบคือเป็นป่าเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ามาเร็วมาเร็ว ไปเข้าบ้านเรา แป้งร่ำอิ่มแล้วท้องป่องแล้วนอนเลยลูกแป้งร่ำอ่ะ มา ข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้เออนี่จับมือไปแล้วเด้